ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใน map Anime Fighter Simulator นั่นเองครับผมก็เป็น map ที่เพิ่งอัปเดตไปตอน5ทุ่มนะครับ เป็น 7บาปมาเนาะ <laughs> ซึ่งผมก็เล่นได้ดีหลักไปแล้วแหละ ตอนที่มันอัปเดตเนาะก็ผมก็ สุ่มได้ secret ด้วยนะ <laughs> ก็อาจจะโชคดีเนาะ อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็จะมาแจกโค้ดนะครับในอัปเดตนี้นะครับมีโค้ดมาใหม่ประมาณโค้ดถึง2โค้ดนะครับแล้วก็โค้ดเก่ายังใช้ได้ก็มีโค้ดก็ต้องรอดูกันเนาะโอเคครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาที่โค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับ เราลองใส่โค้ดอันเก่าๆในอัปเดตก่อนดูเนาะ ใส่ได้ไม่ได้ก็ดูกัน เฮ้ยนี่ใส่ได้นะครับ lucky เกมมันไม่สามารถหยุดเวลาได้นะทุกคน ก็คือถ้าใส่แล้วก็คือใส่เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ ดีอย่างเสียอย่างเนาะทุกคน มันจะแบบดอง buff ไม่ได้แล้วก็ ถ้ามีก็ต้องใช้เลย อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้น่าจะได้ lucky เลยหรือเปล่า แต่ว่า lucky ทองมันบังเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ มันน่าจะได้ lucky ทองเนาะ แต่ว่า เอ้ย น่าจะได้ lucky ธรรมดา แต่ว่าไอ้ lucky ทองมันบังนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มีประมาณ10บวกๆนะครับทุกคนสำหรับโค้ด ซึ่งเป็นอะไรที่ผมถือว่าเยอะนะสำหรับคนที่ไม่เคยใส่อะ สำหรับคนที่เคยใส่แล้วก็รอโค้ดใหม่เลยนะครับ มันจะมีโค้ด500,000ไลค์มาเนาะ แล้วก็ โค้ดที่ชื่อ map นะครับ เฮ้ยชื่อที่โอ้โห ได้ตังค์ด้วยนะครับ สำหรับคนมือใหม่ก็เอาไปใช้สุ่มไข่ได้นะครับ สุ่มไข่ด่านดราก้อนบอลเนาะ แล้วก็เอาไปฟาร์มได้นะครับ ผมน่าได้ lucky เยอะเลยนะเนี่ย ต่อไปนะครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นโค้ดไอ้ sub YouTuber นะทุกคน เสียดายไม่ชอบ ArtKung เฮ้ย ไม่น่ามีช่องไม่ดัง <laughs> ให้พูดแล้วเจ็บเอง ไม่เข้าใจจริงๆ ต่อไปนะครับ ดูซิว่าใช้ได้ไหมไม่ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้อยู่นะครับ ทุกคนก็ลองไปใส่ดูเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าไอ้โค้ดที่ชื่อแบบ S City ในอัปเดตก่อนนั้นใช้ไม่ได้ละ โอ้ได้แต่น้ำยา เอาไปอัพเวลได้นะครับสำหรับน้ำยาเนาะสำหรับใครที่ อยากได้เวลเยอะๆนะครับ เฮ้ยนี่ได้เงินนะครับ อาจจะได้ lucky ด้วยแหละ แต่ว่า เช่นเคยครับผม lucky ทองมาอาจจะบังเนาะ ต่อไปนะครับ โค้ด400,000 400,000ไลค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อุ้ยนี่ได้ดาบอันนี้ได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้ ไม่น่าใช่แค่ดาบ ต่อไปนะครับโค้ด ST นะผมลองใส่ดูนะว่ามันใส่ได้อยู่ไหมนะครับ โอเคไม่ได้นะครับโค้ดหมดอายุแล้วเนาะ ไหนลองโค้ดนี้สิ โค้ดที่เป็น ในอัปเดตก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แล้วครับมา เราจะมาใส่โค้ดใหม่นะครับ สำหรับโค้ดใหม่นะครับก็มีชื่อแบบ1อันนะครับ1โค้ดเนาะแล้วก็มีโค้ด500,000ไลค์1โค้ดนะครับนี่นะครับสำหรับโค้ดใหม่ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับมันจะให้วับมาเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็คือ lucky 20 นาทีนะครับถ้ากดใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะได้ อย่างละ10 นาทีเนาะ โอเคครับผมแล้วก็ โค้ด500,000ไลค์ครับผมเป็น โค้ดที่ฉลองครบ500,000สำหรับคนกดไลค์ไอเกมเนาะ ซึ่งมันเขียนว่า golden นะทุกคน ทุกคนก็ลองมาใส่ดูนะครับแต่ว่ามันตอนนี้มันยังใส่ไม่ได้ทุกคน เนี่ย มันเหมือนจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนมันไลค์ครบแล้วทุกคนแต่ว่าเหมือนแอดมินยังไม่ทำให้มันใส่ได้เนาะ เดี๋ยวถ้ามันใส่ได้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้ล่างคลิปเนาะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนถ้ามีเนาะบ๊ายบายครับผม <laughs> ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือผมพูดงงก็ต้องขอโทษนะครับไม่ได้อัดคลิปนานแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะเรียนนะครับติดเรียนนะเพราะว่า เดี๋ยวก็จะปิดเทอมก็จะสอบแล้วเนาะทุกคนก็สู้ๆไปด้วยกันครับผม บ๊ายบายครับผม <laughs>